สวัสดีวันสงกรานต์ Happy Thai New Year สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นก็ทำราดหน้าหมี่กรอบนะคะ ทอดหมี่กรอบ ทอดหมี่กรอบเสร็จแล้วปิ่นก็ปรุงรสซีอิ๊วลงไปในแป้งข้าวเหนียวให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำกระเทียมสับลงไปทอดค่ะ ผัดผัดให้หอมแล้วก็นำหมูหมักลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ พอปักผักเสร็จแล้วก็ซอสที่เราปรุงไว้เลยนะคะทุกคน แล้วก็คนคนคนค่ะทุกคน พอคนแล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน อันนี้คือเมนูสงกรานต์ของปิ่นนะคะ ทำกินเอง ไม่มีคะน้าก็เลยใช้ผักกาดขาวแทนค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับราดหน้าหมี่กรอบปิ่นค่ะทุกคน แล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ราดหน้าหมี่กรอบหมูของปิ่นค่ะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่มีคะน้าปิ่นก็ใช้ออกผักกาดขาวแทนค่ะทุกคน ถึงรสชาติจะไม่อร่อยเท่ากับผักคะน้าแต่ผักกาดขาวก็อร่อยเหมือนกันค่ะ รสชาติเลิศรสเหมือนกันค่ะทุกคน ขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยำยำ